มันตั้งเลยเรียบร้อยแล้วเหรอ
ไม่สองทุ่มเราก็ตั้งขึ้นเลยด้วย
คน คนละช่องกันนะหรือช่องเดียวกัน
คนละช่อง ที่ว่าถามด้วย อันนี้ก็ได้ยินนะครับ
ก็ เปิดแล้วเนาะ
ครับมาแล้วครับ
มาแล้วเนาะมีคนดูยังไม่รู้ เปิดแล้วเนาะ ใช่เพจอะไรวะ
น้ำวิตามินซี
เอาวางไว้นั่นแหละไม่ไม่เอาแล้ววิตามินซีจะนอนละ จะนอนละ อืม
น่าจะ
มันก็ยังมีคนรอติดตามอยู่นะเนี่ย
เสียงไม่ค่อยมีแล้วหลวงพ่อ
ใช่เสียงไม่ค่อยมีอะไรแล้ว
ครูบาน้ำอีกไหมหรือไม่เอาละ
อ่ะ คือก็ กลับมาวัด ถึงวัด เกือบสองทุ่มพอดี หลังจากไปทำงานเนาะรับกิจนิมนต์ ภาคใต้ ภาคใต้ ไปประจวบไปพังงาไป ภูเก็ตไปหาดใหญ่เกาะสมุย นะชุมพรนะเกาะเต่าสุราษฎร์ นะ ไปเมืองกาญเนาะ กลับมาโคราช ออกจากวัดตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้า วันนี้ก็วันที่สิบเจ็ดเนาะ
ครับ
วันที่สิบเจ็ด ก็ ยี่สิบ ยี่สิบกว่าวัน เสียงก็หายเลยเนาะ เออ มีคนดูยังน็อต
มีหกสิบแปดครับ
หกสิบแปด
เพราะว่าเขาว่ายังน่าจะ อันนั้นยังไม่จบไง ใช่ปะ
ลงแล้ว ยัง เก้าจุดสามเลย ร้อยแล้วครับหนึ่งดาว
ฝนก็ตก ดีดีเนาะ เมื่อคืนนี้ก็ สนทนาคำทำกันอยู่ที่เขาใหญ่ ก็ มีครูบาอาจารย์ไปด้วยกันเก้ารูป พร้อมคณะ หลวงตาก็ ขอ อันนี้ก็ไม่ได้ไปหัวหิน อ่ากับอีกอะไรอีกเนาะที่ภูเก็ตอีกที่นึง คงถือโอกาสหน้าโอกาสหน้าถ้าไปก็จะ อืม เดือนหน้าก็เข้าพรรษาแล้วเนาะ ใช่ไหม เดือนกรกฎาเนาะ เดือนหน้า และสิงห์อ่า พวกที่ติดตามมาพักที่ไหนกันพวกผู้หญิง ฮะ
ที่
ผู้หญิงอ่ะ
อ๋อแฟนพี่บัตรใช่ไหมครับ
อ่า
น่าจะพักกันแถวนี้
โอเคอืม บัตรล่ะ
ครับผม
สมบัติสมบัติ ก็หลายคนหลายแง่มุมมองเนาะ ตอนนี้ก็มีกระแสหลายๆกระแส โดยเฉพาะ เรื่องของศาสนา ศาสนาก็เป็นเรื่องของคนเนาะมันก็เลยมี อ่า เนี่ยมีคนมุมมองหลายๆมุมมองต่างคนก็ต่างมีเหตุผลเป็นของตัวเอง สองคนสองเหตุผล สองคนสองความคิดเนาะ ถ้าเราเอา พระธรรมวินัย นะ มาคุยมาพูดก็ถกเถียงกัน ขนาดพระธรรมวินัยนะ ก็ยังตีความไปคนละแง่มุมเห็นไหมเพราะต่างคนก็ต่าง เห็นไม่ตรงกันล่ะนะ นั่นแหละคือความเห็น จะเรียกว่าทิฏฐิ ทิฏฐิของแต่ละคน เหตุผลมันก็ต่างกันเพราะสติปัญญามันต่างกัน เปรียบเสมือน เดินทางไปเส้นเดียวกันเดินไปคู่กัน แต่มองไปคนละทาง ความเห็นก็จะต่างกัน แต่ตัวเนื้อแท้ของธรรมะไม่ต่างกัน นะ ทำไมถึงบอกไม่ต่างกันเพราะไม่ต่างกันคือกิเลสตัวเดียวกันโลภโกรธหลงตัวเดียวกัน นะ ทุกอันเดียวกัน เพราะเรื่องของธรรมะมันเป็นเรื่องของทุกข์ เรื่องเหตุของทุกข์ เรื่องความดับลงแห่งทุกข์เนาะ อ่ะหรือว่าเรียกว่าอริยสัจสี่ คำว่าอริยสัจสี่ก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค แต่ทีนี้ คำสอนนะคำสอน อ่าพระพุทธเจ้าของพวกเราก็ตรัสตรัสว่า ตถาคตตรัสรู้ด้วยอานาปานสติ นะ วิหารธรรมของตถาคตเจ้าและ อ่า พระอริยเจ้าทั้งหลายก็คืออานาปานสติเห็นไหม เพราะฉะนั้น เรื่องของธรรมะหรือวิธีดับทุกข์ อ่า ก็เลยต้อง อ่าสอนเรื่องอานาปานสติเนาะ แต่จะใช้วิธีไหนก็ตาม นะ การปฏิบัติธรรมก็เหมือนกับเราเดินทาง เพื่อจะมุ่งสู่ยอดเขานะ จะขึ้นทางไหนมันก็ไปถึงยอดเขาเหมือนกัน นะ พอถึงถึงยอดเขาก็จะเห็นเหมือนกัน นั่นแหละคือธรรม ธรรมะ เหตุของทุกข์ทีนี้จะมาพูดถึงเรื่องเหตุของทุกข์เราทุกข์เพราะอะไรล่ะทุกข์เพราะความคิด คิดอย่างไรก็เห็นอย่างนั้นเนาะ เห็นอย่างไรก็ประพฤติอย่างนั้นประพฤติอย่างไรก็ชะตากรรมอย่างนั้น เห็นไหมนั่นแหละคือเหตุของทุกข์ก็คือความคิด ความคิดปรุงแต่งนี่แหละคือสมุทัยคือส่งจิตออกนอก นะ ทำไมต้องอานาปานสติ อานาปานสติก็คือเอาสติมาแนบกับลม ถ้าไม่เอามาแนบกับลมมันก็จะไปแนบอยู่กับความคิด นะ ทำยังไงจะดึงเอาสติหรือจิตเนี่ยมาไว้กับลมหายใจ เป็นที่ตั้งนะ นะ หรือเรียกว่ากรรมฐาน ฐานแปลว่าที่ตั้งนะ นะ เพราะฉะนั้น วิธีการที่เอาจิตนะหรือเอาสตินะ มาตั้งไว้ มาเกาะไว้ที่ลมหายใจเข้าออกนะ นั่นแหละเรียกว่า ปฏิบัติธรรมนะ ถ้าเมื่อไหร่สตินะ ไม่อยู่ที่ลมไม่มีฐานนะมันก็จะไปตั้งอยู่กับความคิดนะ นั่นแหละ มันก็จะปรุงแต่งไปตามสัญญาอารมณ์เรียกว่าจิตตสังขาร นะ แต่ถ้าเราเอาสติมาอยู่กับลมความคิดก็เป็นเพียงสังขาร เราก็จะเห็นความไม่เที่ยงของสังขารของความคิดปรุงแต่ง ฮะ มันก็มีแค่นี้นะ เมื่อจิตหรือสติมาอยู่กับความคิดเราก็จะเห็นความคิดได้ผุดขึ้นผุดผ่านผุดผ่าน อ่าผุดดีมั่งนะ อ่าหรือเรียกว่ากุศลมั่งนะคิดชั่วมั่งนั่นเรียกว่าอกุศลนะ ถ้าเราไม่เอา จิตนะหรือสติ นะ นะไปอยู่กับความ ความคิดนะ ความคิดมันก็จะ หายไป หรือดับลงนั่นแหละเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะ นี่คือวิธีที่พระพุทธเจ้าสอน คือเอาสติแนบเกาะอยู่กับเกี่ยวอยู่กับลมนะ หายใจเข้าออกนะ ส่วนความคิดนะ มันก็จะแยกตัวออกมาว่า มันจะเป็นผู้ถูกรู้เมื่อก่อนเราเป็นว่าเราคิด อ่ะ แต่ถ้าเราเอาสติมาแนบอยู่กับลมเราก็จะเห็นว่า ความความคิดนะ ไม่ใช่ตัวเราฮะ เห็นไหม ถ้าตราบใดถ้ามันหลุดออกจากลมเมื่อไหร่มันก็ไปอยู่กับความคิดปรุงแต่ง มันก็จะกลายเป็นเราคิดนะ ความคิดต่างๆก็จะเป็นตัวเรา นั่นแหละคือการเกิดในภาษาคำว่าปฏิจจสมุปบาท นะ การรู้เท่าทันความคิดปรุงแต่งนี่แหละ นะ คือการฝึกการปฏิบัติ นะไม่ใช่ไปคิดนะ เห็นคิดกับคิดเห็นเนี่ยมันต่างกัน นะ พอเรามาสติมาแนบกับลมอยู่กับตัวรู้สร้างตัวรู้อยู่ในฐานของ ลมเนี่ยนะ ตัวรู้ก็จะเจริญหรือสติก็จะเจริญขึ้นเจริญขึ้น นะ ความคิดก็จะผุดผ่านผุดผ่านนะ นะ นั่นแหละนั่นแหละคือวิธีปฏิบัติ จะนั่งก็ตามจะนอนก็ตามจะยืนก็ตามจะเดินก็ตามนะ ให้เอาสติแนบอยู่กับลมหายใจเข้าออก นะ นั่นแหละคือการวาง วางวางออกจากความปรุงแต่งแห่งจิตนั่นเอง มีคำถามไหม
มีมีมีครับหลวงตา
ฮะ
มีครับ
อ่าว่ามา
เอ คุณแมงทับถามขอโอกาสถามเรื่องอ่าทางสามแพร่งบ้านอยู่ทางสามแพร่งเจ้าค่ะ
โอ้ทำสามแพร่ง อ่าอยู่ที่ไหนมันก็ดีหมดแหละ ถ้ารถเขาไปวิ่งเขาไปชนนะนะ อันนั้นเป็นความเชื่อนะ เป็นความเชื่อ พอเชื่อว่ามันไม่ดีอย่างเงี้ยมันก็จะไม่สบายใจ นะ มี ครั้งหนึ่งนะจะเล่าให้ฟังเรื่อง มีโยมคนหนึ่งที่อยู่ร้อยเอ็ดนะอำเภอธวัชบุรี แกสร้างบ้านเสร็จแกก็นิมนต์พระมาฉันข้าวที่บ้านหรือเรียกว่าขึ้นบ้านใหม่ ทีเนี้ยพระเนี่ยก็ไปทักว่าบ้านเนี่ยทำไม่ถูกต้อง ทับที่โน่นที่นี่ว่าไป โยมก็ไม่สบายใจนะ ก็ไปหาพระองค์นั้นว่าจะทำวิธีแก้ยังไง พระองค์นี้ก็นิมนต์แนะนำว่า ให้ไปนิมนต์พระเก้าวัด มาสวด เพื่อจะแก้ แกก็ไปนิมนต์ตามพระ มาสวดสวดแล้วก็ไม่สบายใจอยู่ดี จนวันหนึ่งลูกชายแกไปนิมนต์หลวงตา ไปบ้าน แกก็ถามว่า บ้านเนี่ย ดีไหมหลวงตาอย่างเงี้ยหลวงตาก็และมองดูบ้านแกก็สร้างหมดเกือบเป็นล้านอ่ะ หลวงตาก็เลยว่าดีสร้างดีมากเลยฝนตกก็ไม่รั่วนะ มุงหลังคาด้วยกระเบื้องปูด้วยกระเบื้องนะ แล้วมันมันไม่ดีตรงไหนอ่ะมันผิดตรงไหน เขาบอกว่าสร้างทับที่แล้วถามว่าแล้วถ้าไม่ทับที่ดินเราจะไปทับที่ไหนอ่ะ ฮะ จะไปสร้างบนอากาศหรือไงบ้านเราก็ว่าไง แล้วก็ถามว่าดีไหมดีที่สุดเลยบ้านหลังเนี้ย นะ สร้างได้มาตรฐานดีมาก แกก็เลยสบายใจ เพราะแกเชื่อ บางทีเนี่ยนะ สิ่งที่เรา ไปยึด เอาคำพูดเอาประเพณีเอาวัฒนธรรมหรือเล่าสืบๆกันมามันจะสร้างความไม่สบายใจนั่นแหละคือทุกข์เห็นไหม ทำไมบ้านจะไม่ดีอยู่ทางไหนก็ดีหมดแล้ว มันอยู่ที่บุคคลที่อยู่ในบ้านหลังนั้นทางหากล่ะ ฮะถ้าบุคคล ในครอบครัวนั้นเป็นคนดีมีศีลธรรมนะ อ่านั่นก็จะเป็นมงคลที่สุดนะ
ครับจากคุณตุ้ยครับขอโอกาสครับหลวงตาขออนุญาตสอบถามคำว่าทรงฌานตลอดเวลาคืออะไรครับ
ทรงฌานตลอดเวลาก็คือเมื่อมีสติที่เป็นออโต้แล้วที่อยู่ในลมหายใจ ฮะ คือสติเชื่อมเป็นสายน้ำนะเรียกว่าสมาธินั่นแหละ ฮะคือการเจริญฌานหรือทรงฌาน อ่าคนจะเข้าใจผิดคำว่าเข้าฌานเป็นหินทับหญ้า เข้าฌานเป็นหินทับหญ้า การเจริญฌานเจริญสติอยู่ในลมหายใจเนี่ยนี่เรียกว่าการทรงฌาน พระพุทธเจ้าพระพุทธองค์ของเราก็บอกไว้อย่างแจ่มแจ้งแล้วว่า เมื่อมีสติอยู่ในลมหายใจจิตจะไม่ห่างจากฌานเห็นไหม ฌานเนี่ยเป็นคำกลางๆแปลว่าเพ่ง นะ นั่นแหละเรียกว่าทรงฌาน ไม่ใช่หินทับหญ้าถ้าเป็นทับหญ้า ทับแบบเจริญฌานเนี่ยก็ทับไว้จนตายถึงรากอ่ะ นะ ถ้าเป็นหินทับหญ้าก็คือเข้าฌานพอเข้าฌานไปก็สงบจริงไหมพอออกจากฌานมา กิเลสก็เกิดขึ้นเหมือน ปกติเหมือนธรรมดาเรียกว่า เปรียบอุปมาเหมือนเรานอนหลับเนี่ยเห็นไหมมันก็ว่างพอตื่นมาความรู้สึกนึกคิดเกิดขึ้นเห็นไหม นั่นแหละเขาเรียกว่าหินทับหญ้านะ แต่ถ้าการเจริญฌานเนี่ยคือข่มเกิดไม่ได้ นะ นั่นแหละความหมาย
จากคุณธนวัฒน์ครับ ดื่มเหล้าเป็นบางเวลาสามารถปฏิบัติอานาปานสติได้ผลไหมครับ
ได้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 เพราะว่าเราไม่ได้ติดเหล้าเนี่ยไม่ได้เป็นโรคเลยนะ อาจารย์หน่อยก็โทรมา พอดีสองทุ่มแล้วก็ยังโทรมาอยู่ ว่าไงอาจารย์ ผมกำลังไลฟ์สดอยู่ ผมกำลังไลฟ์สดอยู่ครับ ได้ได้ทั้งนั้นแหละเพราะว่าเราอย่าว่าจะดื่มเหล้าเลยองคุลิมานฆ่าคนอยู่หยกๆนะเกือบพันคนยังบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้เลย
จากคุณระเบียบครับหลวงตาครับป่วยเป็นมะเร็งไปงานศพได้ไหมเจ้าคะ
ได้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 ไปได้หมดเลยถ้าไป ถ้ายังเดินได้อยู่นะ
คุณน่าร่ำรวยบอกกราบหลวงตาครับเมื่อคืนฝันว่าได้กอดหลวงตาสินทรัพย์ความฝันผมจะเป็นจริงได้ไหมครับหลวงตา
อ๋อเป็นจริงที่ถ้ามึงมา อ่าหลวงตาก็ไลฟ์สดวันนี้ก็คงจะผิดปกตินิดหน่อยเสียงไม่มีเนาะ อ่าทำไมถึงไลฟ์สดตอนสองทุ่มก็เพราะว่า อ่าอยากรายงานตัวว่าเราอ่าหลวงตากลับถึงวัดแล้ว นะ อ่าพอดีสองทุ่มก็จะทำงานนะ อ่าวันนี้ก็คงทำงานได้ อ่าแค่นี้ก่อนเนาะให้หลวงตาพักผ่อนก่อน อ่า แค่นี้ก่อนเนาะขอสาขอสาธุการด้วยเนาะ
ครับสาธุครับ
สา ธุอ่ะ